สอง
การ์ดหอม
สี่
การ์ดหอมหันมาเซฮายกล้องได้ไหมอัดคลิป
มีแปดคน
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไป
เราจะไปไหนคะ
เออ
บอกคุณผู้ชมหน่อย
ไป
เราจะไปไหนเอ่ย
ไป ไปกางเต็นท์
เออเราจะไปกางเต็นท์ที่เขาใหญ่กันนะคะ ตอนนี้เราถึงเขาใหญ่แล้วนี่ เราอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อากาศเย็นมากเลย น้องกระหอมไปนั่งบอกถามจ๋าตอนนี้น้องกระหอมทำอะไร
มีเก้ารถมีละเก้ารถ
สำรวจ อ๋อ น้องกระหอมกำลังดูใช่ไหม
มีเก้าคันด้วย มีเก้าคันน่ะอ้าวถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมดูสิ
นี่ น้ำตก ตรงค่ะตรง
เองอ่ะ
โอ้ย
เห็นสงสัยต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่
เจ็ด
เราถึงแล้วลานกลางเต็นท์ลำตะคอง
ยี่สิบ สี่หนึ่งร้อย แล้วก็ขอขอหลับตาก่อนนะคะคุณผู้ชม
น้องกันหอมตื่นเต้น น้องกันหอมขอหลับตา โอ้คนก็เยอะอยู่นะ
ลืมตาได้ยังคะ
ยังเลยเห็นไหม
คุณ
โอ้โห
แล้วก็ท้อมอยากเห็นแล้ว
นี่ดูรถสิคะ เยอะมาก
แล้วลืมตาได้ยังคะคุณแม่
แต่เราจองกันมาแล้วเนาะ เราจองผ่านระบบ
คุณแม่ลืมตาได้ยังคะ
ได้เลยค่ะ
อ้าวว้าว
อันนี้เต็นท์ของอุทยาน
ว้าว it's so cool
เราจองที่พักกันมาแล้วเรียบร้อย เราก็เดี๋ยว
ไปกางเต็นท์
เจ้าหน้าที่จะเดินตรวจเองเอกสาร
โซ่สองสามจุดศูนย์
ว่าไงนี่ ข้างล่างนะ
ค่ะ
แม่จะคุณแม่
ตอนนี้ ยี่สิบสาม องศานะ
ยี่สิบสาม
เมื่อกี้แม่แอบเห็นป้าย
ให้กินน้องก็ถามเขียนก่อนแม่อีกค่ะ
อือหือ
เลือกเลย
อุ้ยคุณแม่
นี่มีพี่มังคี้มัง
โอ้ฝั่งนี้ก็ไม่ให้เราเลยวะ
นี่ตรงนี้มีที่จอดนะ
คุณแม่ค่ะน้ำเยอะมากเลยค่ะ
เอาปะล่ะ
มีที่จอดแต่ไม่มีที่กลางไง
เอาบุญดูก่อนหรือจะไปทางที่เดิม
เฮ้ยตรงนี้ก็ว่างแล้วเนี่ย
พ่อพูดเพราะๆหน่อยสิ
แต่ตรงนี้ไม่ต้องฝันเลยนะ ทางเดิน
เราเคยมากันแล้วไม่ใช่หรอ
ตอนนี้ยังหลวมๆอยู่นะ
ตอนนี้เราเคยมาแล้วไม่ใช่หรอ
โอเค
ตรงนี้เคยมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์กันก่อนว่าอยากได้โซนไหน
โอ้โห
คุณตัวนั้นสิคะ
ฝั่งนี้ก็เต็มว่ะ
คุณแม่ค่ะดูเต็นท์ได้สิคะ
อือหือ
สวยมากเลย อุ้ยน้องกวางคุณแม่ค่ะ
โอ้โห เรามาฝั่งนี้
น้องกวาง
อืม น้องกวางเยอะไปหมดเลย
จอดนี้ก่อนกัน
แล้วทำไมจะเดิน
ขอเดินดูก่อนดิเราจะไปตรงไหนนะ
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงลานกางเต็นท์ลำตะคองกันแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ถือว่าวันนี้เราโชคดีมากๆเลย พอเรามาจอดรถเราก็หาทำเลในการกางเต็นท์ มาเจอทำเลกางเต็นท์นะคะ ที่อยู่ริมลำธาร แล้วก็อยู่ใกล้ร้านค้าสวัสดิการใกล้ห้องน้ำด้วย เราก็เลยปักหมุดนะคะ ลงตอกสมอกันตรงนี้เลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการช่วยกันกางเต็นท์ของเราสามคนก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าเต็นท์หลังนี้นะคะ เราจะกางเป็นครั้งแรก ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราก็ช่วยกันลงมือสามคน นี่ค่ะ มีน้องกวางด้วย นี่น้องมานอนใต้ต้นไม้ น่ารักมาก
ไป
ไปกระหอม กลับเต็นท์เรา กระหอมไป นำหน้า ระวังขี้น้องนะ ไปแล้วน้องไปแล้ว น้องเต่า ว้าย น้องว่ายน้ำไปแล้วอะ ตัวม วิอย่าโยกนะ
ทำไมหนูไม่กด
ไม่มี ไม่หนุ่มไปไหน
ระวังนะกัดหอม วิวบรรยากาศบนสะพาน โอ้ย เดินดีๆ น้องเดินเบาๆนะ กาดหอม ตัวเองมาโยกได้ไงพี่เขาอยู่ข้างหลัง
อ่านะ
โยกไม่ได้
พาไปเนี่ย
ประมาณนี้ พามาชมวิว
หมดแล้ว ไม่อนุญาต
โอ้ยทำไมเวียนนะ ตอนนี้ตอนเย็นและห้าโมงเย็น เรามาเดิน เดินชมบรรยากาศตอนเย็นกันนะคะ แล้วก็มา
จุดรวมคน
ซื้อของที่จุด เนี่ยเขามีปลั๊กไฟ
อ๋อ
จุดบริการนักท่องเที่ยว
ก็มาช้าสักครึ่งชั่วโมงก็ได้เดี๋ยวให้มันเต็มเนาะ
ใช่
หืม
นี่ลมแรงมาก ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
เราไม่เอามาเนี่ยว่ะ
ฮะ
เราไม่หัวชาร์จมาสักอันเลย
เอามาแต่เอามา
เหรอ
กี่องศา
หกโมงแล้วนะ
กี่องศา
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้ว ค่ำและหกโมงเย็นกี่โมงนะกันหอม ดูนาฬิกาสิ
หกโมงตรง
เออ
หกโมงตรง
เรามาถึงนี่กี่โมง
หก
เกือบเกือบเที่ยง แล้วก็กางเต็นท์
โอ้ย
กางเต็นท์เสร็จแล้วก็ นั่งชมวิว ไม่ได้ไปไหนเลย เฝ้าเต็นท์นะคะ ก็มีอะไรนะ มีอะไรนะกันหอมมาบอกหน่อยสิ
มีต้องเต่าน้อง
มีน้องกวางใช่ไหม
มีน้องกวางแล้วก็
น้องกวาง เออ เราก็เลยไม่ออกไปไหนดีกว่าเพราะว่ามีน้องกวาง
มีน้อง ลิง
แล้วก็ที่จอดรถ
มาตังมาเดี๋ยวเราไปซื้อนี่ให้ปะ
น้องกวาง
ค่อนข้างที่จะเยอะ
น้องลิง ลิง
เออ น้องลิงอยู่ฝั่งนู้น แล้วเราก็ไปเดินดูอะไรนะ สะพานใช่ปะ โอ้แม่เวียนหน้าเลยอะ กระหอมอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อย
หนาวมากเลยค่ะทุกคนนะใส่เสื้อหนาว
หนาวมากเลย เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนเมื่อว่าไง
เหลือชั่วโมงอ่ะทันไหมล่ะ
หิวปะล่ะ กัดหอมหิวข้าวเปล่า ฮะ หิวข้าวไหม
กลับมาก็ทัน
งั้นจะรอกลับมา เดี๋ยวเราจะไปส่องสัตว์ จองส่องสัตว์ไปตอนหนึ่งทุ่ม เขาบอกว่าห้าสิบนาที ส่องสัตว์ ก็เสร็จประมาณเข้ามาก็สองทุ่ม เดี๋ยวเรากลับมากินข้าวกัน เพราะก็ยังไม่ดึกเท่าไหร่ เพราะกัดหอมอาบน้ำแล้ว อากาศก็
หนาวมากเลยค่ะทุกคน
ที่ไปดูมาที่วัดอุณหภูมิเท่าไหร่นะ ยี่สิบสามจุดห้า ประมาณนี้ อ่ะ ไปเอาตังค์ พ่อหนูจะไปซื้อน้ำแข็ง เดี๋ยวเราไปส่องสัตว์ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนส่องสัตว์เนาะ
ค่ะมีเพื่อนด้วย
อ่าเราจะไป รีวิวดูการส่องสัตว์กัน ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า
ที่ตรง
ไปกับ
เอออะไร
เพื่อนข้างๆเต็นท์เรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นการแชร์กันเนาะ
ใช่ค่ะเขาอยู่อนุบาลสามพี่ฉันอยู่ปหนึ่งนะ
เที่ยวละหกร้อย อืม โอเคปะ เดี๋ยวเจอกันตอนส่องสัตว์ค่ะ
ปิดร้านได้ไหมคะ เลยอ่ะ
เรามาส่องสัตว์กันนะคะทุกคน ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย
อืมอ่ะ ไปเจอแม่แล้วหนึ่ง
เจอเม่นแล้วหนึ่งตัว
หลายหลาย มีสามตัว
ใช่
มีตัวเล็กด้วยชอบตัวเล็ก
มี มีอะไรไหม
อะไรอ่ะ อ๋อทาง
น้องข้าวหอมเจอตัวอะไรนะ
เม่น
มีกี่ตัวคะ
สาม
สามตัวนะ
เป็นตัวเล็กด้วยก็ตัวใหญ่ เขาเร็วมากแต่ว่าไม่สมองคนเท่าไหร่
อืม แต่กล้องวิดีโอมันไม่ค่อยโฟกัสอะ
เขาเป็นพวก
เพราะว่ามันถ่ายกลางคืนอะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปไปดูแล้วกันนะ
ผมก็ก็มีนะ
นี่เจอน้องกวาง
เพราะว่าในป่าเราอะมันไม่มียอดหญ้าไง
อืม
ทำไมถึงในป่าไม่มียอดหญ้าเพราะว่าแสงพระอาทิตย์ส่องไม่ถึงพื้น
อืม
ยาวๆไอ้เสีย เฮ้ย โอ้จริง เพชรนั่นมือเนี่ยส่องสัตว์ยัง
น้องกันหอมกินข้าวกับอะไรคะ
กินกับผัดกะเพรา
อ่ะ มื้อนี้ของเราคืออะไรคะ นี่เลยค่ะ ต้มซุกี้เนี่ยน้องกันหอมกินอะไร
ลูกชิ้นกับหมู
ลูกชิ้นกับหมูแค่นี้เอง
แต่ชอบผู้ขีดมากกว่าหมู
เหรอคะ หลังจากที่เรากลับมาจากส่องสัตว์ เราก็มา
สองสัตว์ได้เออวันนี้ไม่ได้หรอ
มากินอะไรคะ กินข้าวกัน
เจอน้องเม่นด้วยค่ะ
เจอน้องเม่นด้วย
น้องเม่นห้าตัว
อืม
เจอน้องกวางเยอะมาก
อืม
เจอสุนัขจิ้งจอกหนึ่งด้วย
โอเค เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเนาะ
แล้วเจอนก
เจอนกด้วย
ตาแดง
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะ หนูจะไปอาบน้ำล้างจานแล้วก็นอนละค่ะ
นี่ค่ะ มีลูกชิ้นด้วยนะคะอย่าป้อนนะคะ
กินเลย อืม อืม กินอย่างอื่นบ้าง เดี๋ยวปวดท้อง มันคืออะไรรู้ป่ะ ขึ้นช่าย
ก็เป็นจะมัน
หืม
เหมาะสุดนะ
อะไรนะ
ไอ้สนแค่เนี้ย
เป็นเนี่ยเนาะ
ไปกินโตมันน้อย
หมายถึงตัวไหน
อืม
อ๋อชิดซะ นะ
ก็ดีอ่ะ
ทีหลังเอาแบบนี้บ้าง นะอ้วน
ฮะ
เดี๋ยวเราไปเขาจะห้าชั้นเนี่ย เราไปชิดริมน้ำแบบนี้
โอ้ยดีเลย
ติดลิฟต์เลยอ่ะ
ไม่อ่ะ เดี๋ยวหนูเปิดไปดูมาตกน้ำ มันจืดอ่ะ
ใส่จืด อ้าวก็ใส่นี่ไง น้ำจิ้มไงลูก โอ้โหคุณพ่อ พ่อไม่เคลียร์หมูให้เลยอ่ะ ป้างใส่มาหมดเลยอ่ะ
หมดเลย
อืม
ถ้าหนูชอบกินแล้วคือแบบ
มันไม่มีสารอาหารสักเท่าไหร่นะ กินอย่างอื่น ด้วยก็ได้ที่มันมันอร่อยมากเลยเนาะแบบไปส่องสัตว์มาแล้วมากินอะ เพราะถ้ากินก่อนไปต้องรีบอีก
อุณหภูมิมันจะมากกว่านี้นะ
รถเขาบอกพรุ่งนี้หนาวจริง
น่าจะต้อง
มันร้อนดูมันไม่หนาว
น่าจะถึงวันนี้
เอ อ
อืม อันนี้คือปกติของเขาใหญ่อุณหภูมิเนี้ยขนาดเราขึ้นรถเราแค่เย็นเฉยนะ
เออเออเออ อยากไปส่องสัตว์
สรุปน้องขนมเจอเจออะไรบ้าง เจอสัตว์อะไร
เจอแม่น เจอแม่นแล้วก็เจอแม่น
อืม
สามแล้วมาเจออีกสองกันเลยนะเจอแม่นห้าตัว เจอกวาง หนึ่ง บวกอีกสอง
น้ำไหวแล้วกวางอ่ะ
เหนื่อย
เยอะมาก
กวางเยอะมาก
แล้วเจอสุนัขเหรอนะ
ก็เลยพูดตรงนี้ไปไหนนะ ก็เลยช่วยพ่ออยู่นะ
น้องเจอสุนัขอะไรนะ
นะ สุนัขจิ้งจอก
อืม น้องอย่าเล่นรีบกิน เดี๋ยวแม่จ๋าต้องไปอาบน้ำอีก
เรากันตกนอนแล้ว ก็อาบเดี๋ยวก็ดูการ์ตูน
อืมดูการ์ตูนเนาะ
เดี๋ยวอาบน้ำ
ฮะ
อ๋อ
ดูได้เหรอกับคะ
แต่พ่อกับแม่ไปอาบน้ำแล้วเขาก็เข้าเต็นท์
อืม
ไม่ให้ดูให้นะให้ให้ไม่ได้มานะ
ไม่ได้
ถ้ากวางมาก็ได้ด้วย
ฮะ ไม่ได้หนูกลัว
ทำไม
คนผิด ต้องมีใครสักคนหนึ่งเช่นแบบ
อืมอ้วน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอน้ำ อัดลมอะที่มันเป็นน้ำ อ่ะ
ก็ได้เช็ดชู่เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใครเป็นเตะไปไหนเนี่ย น้ำมันหลมอะไรสีอะไร เป๊ปซี่
สีสีอะไร นี่ใช่เป๊ปซี่เหรอ
มีมีแป๊บซี่แล้วก็มีน้ำส้ม
น้ำส้มอยู่ไหน
น้ำส้มอยู่ข้างใน เป๊ปซี่น้ำส้ม
เอาเป๊ปซี่ก็ได้ ขี้เกียจเดินเข้าหรอก
ไหนๆก็มาแล้วเนาะ
อืม
กินแป๊บซี่หน่อย
<laughs> ไหนก็มาเนาะ
ก็เลยชู่มางี้นะ เขาเช็ดอยู่เมื่อกี้นะอ๋อกระสอบเตะไปนู่นเลย ว่าแล้วไปไหน